มีความสัมพันธ์ที่ดีขนาดนี้ก็ควรจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามฝั่งกัมพูชาเนี่ยให้มันมีผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจนะครับ วันนี้เราเห็นทิศทางที่ดีในฝั่งของเมียนมาแล้วนะครับ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยน้ำมัน
นี่ไงคะ เคยเล่าให้ฟังแล้วว่านายรังสิมันต์นามสกุลโอโลมความมั่นคง
เอ่อนี่ข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงเนี่ยผมก็คิดว่าเปิดเผยได้นะครับน้ำมันเนี่ยนะครับ
คนนี้
ฝั่งนู้นเนี่ยสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาอาจจะดำรงอยู่ได้ไม่เกิน
มีดวงชะตาที่พิลึกพิลั่นเขาสามารถคุมจิตใจ
สามสิบวัน ถ้าเกินกว่านั้นคงต้องไปดูว่ามันมีการลักลอบหรือเปล่า
องค์กรฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะระดับกลางถึงล่าง
อันนี้ก็คงต้องต้องไปดูเหมือนกันเพราะเราก็ทราบว่ามันมีความพยายามในการที่จะลักลอบ
ถ้านายพลกระปอมมัวแต่มองบนไม่มองข้าง จะไม่เห็นอะไรล่างๆที่ดีๆเลยนะ แต่ก็มีนายพลชั้นอีลิทบางคนถึงกับออกปากว่าเคยเกลียดหมอนี่เข้าไส้ แต่ตอนนี้รู้สึกดีอย่างมากที่มีคนแบบนี้ในประเทศโอ้วะ หรือฝ่ายจารีตเองก็เบื่อเบื่ออยากอยาก บ้านเมืองเองก็งึกงึกงักงักเหลียวหน้าแลหลัง ก็เห็นแต่เจ้าสอสอพรรคส้มคนนี้ มันทำงานเหมือนผีขโมด ตามที่เคยมีคนทำนายไว้ มันเกิดมาเพื่อเป็นหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงหรือเปล่าเนี่ย ถ้าขืนให้มันอยู่ยงคงกระพันต่อไป เห็นทีมันจะออกลูกออกหลานเป็นพลเมืองพรรคส้มล้นไปทั่วประเทศ แต่จะใช้แผนใดดีหนอ อยากจะกำจัดเจ้าโรมราคีที่ความมั่นคง มันเหมือนผีขโมดกำลังสิบสองจริงๆ เพราะไม่ว่าจะลงมือการใดเท่ากับทำงานตามที่มันบัญชา อ๋อ โรม